สวัสดีครับผมลุงหลอด FC วันนี้ก็จะพา FC มาเก็บเห็ดนะครับ เพราะว่า มันจะค่ำแล้วนะครับ โพล้เพล้แล้วนะครับ ลุงหลอดก็มาคนเดียวนะครับผม เข้าป่าหนองตาแหลอีกป่าหนึ่งที่ไม่ค่อยได้มานะครับ นานๆมาทีหนึ่งนะครับผม ไปต่อเลยครับ เข้ามาก็เจอแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันมีรอยคนเอานะครับ เห็ดปลวกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ห้าดอกครับ เห็ดปลวกจิกนะครับ ห้าดอก บานแล้วนะครับ เราค่อยๆเข้าไปดู นั่นอีกดอกหนึ่งครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ หกดอก จะแก่แล้วนะด้วย รอยคนไปเอาไป 2-3 วันแล้วครับ มันขึ้นมาใหม่อีก แต่ว่ามันก็แก่แล้วครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เขี่ยหา เผื่อมีอีก ตรงนั้นห้า หก เจ็ด เจ็ดดอกครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราขุดกันเลยดีกว่าครับ หรือเราไม่ต้องขุดก็ได้นะ ใช้มือขุดดีกว่า มันจะขึ้นมาไหม ดู โอ้ ขาดแล้วนะครับ ขาดเลยนะครับ สองดอก ไม่ต้องขุดก็ได้นะครับ เอามือเด็ดเอาเลยแล้วกันครับ เพราะว่า เอาเสียมหน่อยก็ดีครับ นู่นอีกดอกหนึ่งครับ เผื่อมีมด ขายาวเลยนะครับ แต่ดอกไม่ใหญ่ครับ ตรงนี้ก็ ห้า ได้ 8 ดอกครับผม 8 ดอกสวยๆครับ ไปต่อครับ เห็ดไข่ครับ กำลังขึ้นนะ สวยงามเลย ดอกตุ่มๆอย่างนี้หายากครับ มีดอกเดียวครับ ไปต่อครับ ตรงนี้มีรอยเขี่ยครับ ลุงหลอดก็เลยมองหาครับ เห็นแวบๆอยู่ข้างในครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ทางไหนเนาะ ตรงนี้ก็มี นี่ครับ ตรงนี้ 4 ดอกครับ เห็นไหมครับ เห็ดปวกจิกนะครับ 4 ดอก ถัดมานิดเดียวนะครับ รอยเขาเขี่ยเอาแล้วเขาไม่เห็นครับ แล้วลุงหลอดหันมาทางนี้ เจอดอกนึง แต่ไม่รู้ว่าจะมีอีกดอกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ <laughs> มีรอยเขี่ยวอยู่นะครับ อาจจะมีตรงแค่ 4 ดอกนั้นครับ เราไปเก็บกันดีกว่าครับ ตรงนี้รอยเขางัดขึ้นครับ แล้วถัดมามันก็ออกอีก แต่เขาไม่เห็นครับ เพราะมันยังไม่ขึ้น 4 ดอกครับตรงนี้ เหลือเขาครับ เขาไม่เห็นเอาไม่หมด 4 ดอกครับ ไปต่อครับ เห็ดปวกครับ 2 ดอกครับ 2 ดอกครับ ไปต่อครับ อันนี้เห็ดปวกจิกนะครับ ปกติมันจะมีเป็นกลุ่มใหญ่ครับ แต่นี่มีดอกเดียว ลุงหลอดก็จะหาเพื่อนมันนะครับ ว่าเพื่อนมันอยู่ที่ไหนครับ หาต่อครับ ขยับมาอีกเมตรหนึ่ง เจออีกดอกหนึ่ง 2 เมตรนี่แหละ ไปต่อ มันมีดอกขาวๆครับ แต่มันไม่ใช่เห็ดกินนะครับ มันเป็นเห็ดตะเบื่อนะครับ เราก็ดูเฉยๆนะครับ ลุงหลอดว่ามันออกมาทางนี้ครับ นี่ครับก็เห็ดตะเบื่อ ตัวนี้สองดอกครับ เห็ดปวกครับ เจอแล้ว เห็นไหมครับ นี่ไม่เบื่อครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็นไหมครับ นี่ดอกหนึ่งคอหักครับ เห็ดปวกเหมือนกันครับ สรุปแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับ นู่นอีกดอกหนึ่งครับ เห็นไหมครับอยู่โคนต้นนะครับ แสดงมันออกแถวนี้ หาดีๆครับ เห็นไหม ชอบคอหัก อ้าว หักขาดเลยครับ ว้าว ดอกใหญ่มากครับ ดอกนี้ บานแล้วนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้มาค้าขายลอตเตอรี่นะครับ แก่แล้วนะครับ นู่นอีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ มันเป็นรอยเขาเอาไปแล้วครับ แล้วมันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง มันก็เลยเป็นแบบกระปิดกระปอยครับ <laughs> เหมือนออกไม่สุดนะครับ มันก็บานแล้วนะครับ แก่แล้วด้วย หาต่อครับ นี่ดอกนึงครับบานแล้ว มันออกกระจายครับ มันไม่ออกเป็นกลุ่มครับ เพราะว่ากลุ่มมันเข้าไปแล้ว มันเหลือบานๆแล้วออกกระจายครับ หลอดก็จะเล็มแบบที่มันกระจายออกมานะครับ หาต่อครับ อันนี้เห็ดตะเบีย แต่อันนี้ของแท้ครับ เจอแล้วครับ สุดท้ายก็เจอจนได้ครับ นะครับ สองดอกครับ สามดอกครับ ค่อยๆ ดูนะครับทีนี้ สามดอกครับ สี่ดอก ห้าดอก หกดอกครับ หกดอกแล้วครับ นะครับ เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอกครับ 10 ดอก 11 ดอกแล้วนะครับ 11 ดอก 12 ดอก 13 ดอก 14 ดอกครับ 15 ดอกครับ 16 ดอกครับ 17 ดอกครับ 18 ดอก 19 ดอก 20 21 ครับ เก็บเลยครับ เจอ 21 ดอกนะครับ กลุ่มนี้ไปนับไปแล้วครับ ทีนี้เราก็ขุดใส่ถุงเลยนะครับทีนี้ ดอกมันบานแล้วนะครับ ตรงนี้สามดอกครับ บานแล้ว จะดอกบานแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็โรยแล้ว โอ้ โอ้ หักหมดแล้ว นี่ครับ ดอกบานครับ ใกล้จะโรยแล้ว เจอดอกบานแล้ว มืดพอดีนะครับ ตอนนี้ เจอเห็ดก็มืดค่ำแล้วนะครับ อีกสองดอก ก็มีตูมขึ้นมานะครับ กับบานนะครับ ก็ประมาณ 23 ครับ เพราะเมื่อกี้ไม่ได้นับสองดอกนี้ 24 โอ้โห <laughs> ยกล้อคอหักเลยนะครับ ดอกสวยๆก็มาทำมันหักนะครับ อีดอกแก่ๆค่อยประคบประหงมครับ ดอกตูมๆทำหักครับ แจ๋วนะครับ <laughs> ดูลุงหลอดทำครับ ดอกตูมๆนี่ค่อยๆ ดอกตูมๆนี่งัดเลยนะครับ <laughs> ดอกแก่ๆนี่ค่อยๆทำนะครับ 21 ดอกบวก 3 ดอกเป็นตรงนี้ 24 ดอกเลยนะครับ ไปต่อ ดอกบานแล้วนะครับ เมื่อเช้าถ้าไม่ได้มา ถ้าไม่ได้ขายเลขก็จะได้ดอกตูมพอดีครับ ช่วงบ่าย ตอนนี้ได้ดอกบาน บานสวยด้วยนะครับ บานดอกใหญ่ครับ นี้ได้ 24 ดอกเลยนะครับ นับแล้ว โพเพพอดีครับ น้องฟิวไลน์มาให้ไปเตะบอล ลุงหลอดบอกว่าเตะไปเลยนะครับ ดูนะครับ ดอกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นไง ดูครับ นี่ได้แกงแล้วนะครับผม เก็บไปเก็บมาได้แกงเสยเลยนะครับผม ว้าว สวยงามเลยทีเดียวครับ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับผม ทำไปทำมาได้แกงเสยนะครับผม โอ้โห นะครับผม <laughs> สุดยอดเลยครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> มันมืดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โพเพแล้วนะครับ ก็ลุงหลอดก็ได้แกงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ